สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวลลี่คลิปนี้เราก็มาพูดถึงโมเมนต์น่ารักของนักกีฬาไทยกับตุรกีนะครับ ซึ่งหลังจากจบเกมพู่พรพรรณมือเซตคนเก่งของทีมชาติไทย ก็ได้เข้าไปทักทายพูดคุยกับบอสด้วยนะครับ ซึ่งบอสก็เป็นคนที่ผมสีฟ้าเมื่อคืนของทีมชาติตุรกีนะครับ คือมีการพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองสนิทสนมนะครับ ซึ่งบอสเองเธอก็เคยมาเล่นไทยลีกของเราด้วย ตอนนั้นเธออยู่ทีมนครนนท์นะครับ ก็น่าจะเป็นที่รู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แล้วไทยกับตุรกีเราก็เจอกันบ่อยนะครับ อย่างบอสเองกับพี่ๆเจ็ดเซียน เธอก็รู้จักเป็นอย่างดีครับ โดยเฉพาะน้องปลื้มจิตก็คือเห็นโมเมนต์การแกล้งกันหลังสนามด้วยกับบอสกับปลื้มจิตนะครับ ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆของนักกีฬา ที่เห็นแล้วน่าปลื้มใจจริงๆ ในสนามอาจจะมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด แต่เมื่อเกมจบเราก็เป็นเพื่อนกันมีความน้ำใจนักกีฬาให้ต่อกันเสมออยู่แล้วครับ